อ่าสวัสดีนะคะนักเรียนนะวิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอต้องการอธิบายให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานเรื่องประโยคในภาษาอังกฤษนะคะเวลาเราจะเรียนการเขียนการอ่านการแต่งประโยคอะไรสักอย่างคุณครูเขาชอบสอนเรื่อง tense ใช่ไหมคะคือภาษาอังกฤษกับ tense มันเป็นคู่ของคู่กันคือมันยุบยิบกว่าภาษาไทยเราจะพูดวันนี้เราจะพูดเหตุการณ์ผ่านมาแล้วเราจะพูดเหตุการณ์ที่ทำเสร็จแล้วอนาคตมันไม่เหมือนภาษาไทยเลยค่ะทีนี้วิธีการป้องกันการงงนักเรียนต้องมารู้จักคำหลักๆในประโยคนั่นก็คือคำกริยาที่ครูเน้นนักเน้นหนานะคะให้นักเรียนทุกคนได้ทราบว่าคำกริยาทุกตัวในภาษาอังกฤษนั้นมันจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะมันมีรูปแท้นะคะรูปแท้ของมันมันมักจะขึ้นด้วย to ค่ะไม่ใช่มักหรอกมันขึ้นต้นด้วย to ค่ะมันมีช่องที่แล้วมันก็กระจายเป็นสามช่องช่องที่หนึ่งเรียกว่าปัจจุบันภาษาอังกฤษเรียกว่า present เราจำเป็นต้องจำภาษาอังกฤษค่ะเพราะเวลาครูเขาสอนเรื่อง tense เขาจะเอาคำนี้ขึ้น present simple แสดงว่า verb ใช้ช่องนี้อันที่สองช่องสองภาษาอังกฤษเรียกว่า past เราก็ต้องจำเหมือนกัน past P A S T past แปลว่าอดีตเพราะว่าเวลาครูเขาสอน past tense past simple tense past continuous tense มันก็เกี่ยวข้องกับช่องสองค่ะต่อไปช่องสามอ่ะมีปัจจุบันมีอดีตมันน่าจะมีอนาคตอันนี้ลบล้างความรู้สึกนั้นไปเลยนะคะอนาคตเราจะมาใช้กับรูปแท้เติม will ค่ะอนาคตไม่มีค่ะ verb สามช่องช่องสามเรียกว่าช่อง perfect นะคะความจริงไม่ได้เรียกว่าช่อง perfect หรอกค่ะนักเรียนในภาษาหนังสือเขาเรียกว่า past participle แต่เราไม่ต้องจำมันคือรูปสมบูรณ์ของกริยายิ่งงงเข้าไปใหญ่ให้จำว่า perfect เพราะมันชอบใช้กับ tense ที่เรียกว่า perfect เราเรียกว่ากริยาช่องสามเอาทีนี้มาดูตัวอย่างครูให้มาห้าตัวอย่าง to be สำคัญมากเลยค่ะ verb to be เนี่ยนะคะไอ้ verb to be เนี่ยพอมาอยู่ช่องหนึ่งกริยาอะไรก็ตามที่มาอยู่ในช่อง present นะคะมันจะยุบยิบยับยับนะมันจะงงงวยนะคะนักเรียนเอามาอยู่ในช่อง present มันแบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่ายค่ะครูครูใส่สีน้ำเงินไว้แน่ละสิที่ครูบอกว่าประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือ es เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ประธานคือใครประธานคนที่สิ่งที่เรานำหน้าประโยคเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นอะไรก็ได้ดูว่ามันเป็นสิ่งเดียวไหม it ก็ใช้กับ is ยกเว้น I กับ am ถ้ามันเป็นหลายสิ่ง they are Frank and I my students are อย่างเงี้ยค่ะนักเรียนมันแบ่งเป็นเอกพจน์พหูพจน์อันนี้เขาเรียกว่ากิริยาเอกพจน์จำง่ายๆกิริยาเอกพจน์คือมี s หรือ es ติดตูดนะคะมันใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์คือประธานที่แปลงร่างแล้วสามารถเป็น he she it ส่วน I you we they นั้นถืออยู่อีกฝั่งตัวนั้นหนาเห็นไหม does เป็นกริยาช่วยไม่มีความหมายแต่เป็นกริยาแท้แปลว่าทำเป็นพหูพจน์ do Verb to have ชื่อไปโรงเรียนชื่อว่า verb to have เวลาเราจะใช้ถ้าเกิดบอกว่าใช้เป็นกริยารูปแท้นักเรียนต้องเอาเอาเขาเรียกว่าเอาหน้าปกมันออกคือเอา to มันออกก่อนก็จะเหลือ have ตัวนี้ใช่ไหมคะชื่อแท้ปักไปโรงเรียนเนี่ยนะคะชื่อเล่นของมันก็จะมีในปัจจุบันมีสองชื่อ has ใช่ไหมเกี่ยวข้องกับ s กับ have เผอิญชื่อแท้กับชื่อเล่นที่เป็นพหูพจน์เหมือนกัน อันนี้สามตัวนี้สำคัญเลยเพราะมันสามารถเป็นกริยาแท้ในประโยคหรือมันสามารถเป็นกริยาช่วยในประโยคก็ได้คำว่ากริยาช่วยก็เหมือนคลิกนั่นแหละมันจะมีกริยาสองตัวตัวนึงเป็นแท้ตัวหนึ่งเป็นช่วยค่ะ ต่อไปตัวที่สี่กับตัวที่ห้านักเรียนฟังนะคะ นอกเหนือจากสามตัวบนแล้วกิริยาที่ครูให้ท่องตอนม สาม เช่น become became become begin began begun make made made ใช่ไหมคะ stand stood stood sit sat sat speak spoke spoken swim swam swam whatever นะคะที่ต้องท่องและครูก็ต้องฝึกนักเรียนเขาเรียกว่ากิริยา ไม่ปกติแปลว่าให้เราท่องไม่ปกติดูตรงไหนคะดูตรงช่องสองเป็นหลักนักเรียนดูคำว่า talk อันบนเติม ed อ่านว่า talked อันล่างไม่ได้เติม ed นะมันเป็นคำว่า sat อันนี้แหละกิริยาไม่ปกติเพราะมันแทนที่จะเติม ed ช่องสามก็เติม ed ใช่ไหมคะมันทะลึ่งเปลี่ยนรูปเขาเลยเรียกว่ากิริยาบ้าหรือ irregular verb ไม่ปกติ เยอะแยะกิริยาไม่ปกติต้องท่อง เอามาดูกิริยาไม่ปกติก่อนชื่อจริงมันคือ verb to sit แปลว่านั่ง มันก็มีแบบ he she it sit คนเดียว sits I you we they sit ใช่ไหมคะนั่ง ช่องสองใครก็ตามจะไป he she it จะไป I you we they sat อย่างเดียวนั่งเมื่อวานนั่งที่สวนสาธารณะเมื่อวานจะกี่คนนั่งก็ใช้ sat ไม่มีการเปลี่ยนแปลงยกเว้น was were ข้างบนนะคะ sat ในช่องที่สามเหมือนกัน ทีนี้มาดูกิริยาปกติเยอะแยะกิริยาปกติรู้ได้ไงให้ตอบครูว่ากิริยาปกติวัดกันตรงที่ตูดมันค่ะตอนเป็นอดีตมันเติม ed คำว่า to talk นะคะแปลว่าคุย คุยเนี่ย she talks หล่อนคุย he talks หมาคงคุยอ่ะหมาอาจจะคุยกันได้มดอาจจะคุยกันได้ he it speaks it talks นะคะ we talk you talk Frank and I talk my student talk ไม่เติม s ต่อไป I talked to him yesterday เมื่อวานฉันคุยกับเขาไปละ talked เติม ed อ่านว่าไม่ได้ talked นะคะเนี่ยมีแค่นี้เองห้าอย่าง นะอ่ะดูต่อไป ทีนี้ลองมาเข้าประโยคนักเรียนดูนะครูยกประโยคที่เป็นใน tense เรียกว่า present simple พอพูดถึง present simple พวกเธอต้องดูช่องหนึ่งนะและช่องหนึ่งมันก็ยุบยับยุ่มย่ามใช่ไหมคะเติม s ไม่เติม s เป็นเอกพจน์พหูพจน์อ้าวลองดูซิมันจะยุบยับ ดอท คอม ไหม อ่ามาดู present simple tense เห็นไหมคะครูเขียนว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายเยอะแยะนะคะเนี่ยนะ อ่านักเรียนดู เห็นไหมข้อหนึ่ง ประโยคที่มี are ตัวเดียวในประโยค เขาก็เรียกว่าเป็น present simple tense ในวิดีโอที่ครูพูดเรื่อง verb to be เป็นกริยาหลักเนี่ยทั้งหมดเป็น present simple tense เพราะมันใช้ is am are อยู่ในช่องที่หนึ่งใช่ไหมคะ vaccinated เติม ed อย่างนี้ไม่ใช่เป็นกริยาครูบอกแล้วว่า adjective บางตัวตูดมันเป็น ed ทำให้สับสนอลหม่าน vaccinated แปลว่าได้รับการฉีดวัคซีน ถามว่า are you vaccinated คุณได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหรือยังคล้ายกับ are you อะไร nice คุณเป็นคนดีไหม are you uh, polite คุณเป็นคนสุภาพไหมหรือ are you bad คุณเป็นเด็กชั่วชั่วร้ายๆไหมหรือ are you beautiful ที่เธอชอบ are you handsome ที่เธอชอบพูดกัน อันนี้ก็เป็น present simple simple เพราะว่าอะไรปะคะ มี verb ตัวเดียวนี่ไงคะ ตัวนี้เป็น verb ที่เหลือไม่ใช่ is มาละ เป็น simple มี is ตัวเดียว is she serious เขาใช้ adjective ใช่ไหมเอ๊ะหล่อนคนนั้นเขาดูเครียดๆใช่ไหม I think she is positive ฉันคิดว่าหล่อนเป็นคนคิดเชิงบวก positive adjective นี่ก็เป็น adjective George อ้าวทีนี้ไม่เป็นไม่ is ไม่ am ไม่ are แล้วค่ะ เป็นเอา verb มาใช้ อันนี้เป็น verb ที่ไม่ปกติใช่ไหมคะ sell sold sold แต่ไม่ต้องไปทะลึ่งคิดว่าปกติไม่ปกติ ใช้ sell ก็ sell ไป ไม่มี is am are เป็นการกล่าวว่า George sells pizza อ่า George นั้นเป็นไงคะ ขายพิซซ่าทำไม sell เติม s อ้าวย้อนไป เพราะว่าเป็น present simple มันมีอยู่สองฝักสองฝ่าย George แปลงกายได้เป็น he เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามต้องเติม s เหมือนคำว่า talk เหมือนคำว่า sit เห็นไหมอ้าวต่อไปถัดไป George sells pizza ครูเปลี่ยน George เป็น he ได้ยิ่งชัดเจน he does ซึ่งทำไมใช้ does นะเอา not มันอยู่เฉยๆ มันจะเอา not มานำหน้า sell ไม่ได้ มันต้องมีตัวช่วยยึดเกาะนะฮะ มันขาอ่อนนะฮะ does มาทำไม มาช่วยในการแต่งประโยคปฏิเสธไม่มีความหมายค่ะอ้าวทำไมเอา do มาไม่ได้ เอาย้อนไปข้างหน้า มันมีสองฝักสองฝ่ายนะคะ ฝ่ายเอกพจน์ก็คือ อ่า does ยังไง he she it ใช้กับ does ต้องต้องให้จำว่าประธานที่เป็น he she it ใช้อะไรที่มีตูด s I U V they ไม่มี เห็นไหมมันก็ใช้ does เป็นกริยา พอมี does do ปุ๊บ อ่า ดูต่อไป พอมี doesn't ปุ๊บ มี s มาอยู่ติดตูด does แล้วไง sell ตรง sell s มันก็หายไป ที่ครูพูดว่ากางเกงในซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนใส่กางเกงในไซส์ S มันหายไปใช่ไหมฮะ George sells pizza เนี่ยมันมี s สักอันหนึ่ง She doesn't sell drugs เขาเขารวยเพราะเขาขายพิซซ่านะเขาไม่ได้ขายยายาเสพติดนะ drugs เนี่ยเป็นสแลงแปลว่ายาเสพติด doesn't sell drugs มีคนถามว่า does he sell any drinks ขายพิซซ่าแล้วขายเครื่องดื่มไหมล่ะ drinks แม้เอา does มาทำไม does มามาช่วยสองสองอย่าง แต่ง not เพราะ not ขาอ่อนเดินไม่ได้ กับแต่งประโยคคำถามนะเพราะว่า sell ไม่สามารถขึ้นหน้า he ได้ ประโยคคำถามก็มีค่ะกิริยาขึ้นหน้าประธานมันขึ้นไม่ได้ มันไม่เก่งเหมือน is am are เด้อนะคะ does มาแต่งประโยคคำถาม ต่อไปข้อสี่ก็เป็น present simple tense เห็นไหมกริยา read read ไม่เติม s เพราะว่า my students หลายคนเด็กๆ นักเรียนของฉันสองก็เป็น they สามก็เป็น they คือคนที่ไม่มีเราอยู่ในนั้นเราเรียกว่า they ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ he she it read จึงไม่เติม s ค่ะ My students read fluently นะคะ My students read fluently fluently แปลว่าคล่องอย่างคล่องทำอะไรอย่างคล่องอ่านอย่างคล่อง อันนี้จริงเปล่าไม่รู้นะ ต่อไปถ้าเป็นประโยคปฏิเสธอ้าว not มาอีกแล้ว not ขาอ่อน ยืนคนเดียวไม่ได้อ้าวแล้วอะไรมามาให้มันเกาะล่ะอ๋อมีสองตัว do กับ does แล้วทำไมคุณครูใช้ do ล่ะคะ อันนี้ทำไมใช้ does อ๋อใช้ do เพราะว่า do ข้างหน้ามันประธาน ไม่ใช่ he she it นะไม่ได้บ้านที่มี s เขาก็ใช้ do ไม่เกี่ยวกับ s นะคะ They don't speak English in class เด็กของฉันไม่พูดภาษาอังกฤษในห้องค่ะ Do they use cell phone in class เอ๊ะเด็กของคุณเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือในห้องไหมไหม Do they ไม่ does they Does she does he does it จำไว้ does he does she does it นะคะ Do they do you do we ใช่ไหม Do I นะคะ Do they use นะตรงนี้ก็เฉยๆอยู่เฉยๆ cell phone in class นะคะนักเรียนถัดไปอ่ะทีนี้เป็นเรื่องของนักเรียนค่ะนักเรียนแต่งประโยคเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษซิอ่า present simple tense นักเรียนรู้แล้วว่าหนึ่งมันเป็น verb to be ตัวเดียวก็ได้สองมันเป็น verb ที่เขาเรียกว่า verb หลัก verb เขาเรียกว่า action verb verb to be เขาก็มีชื่อนะแบบ verb to be ไอ้ sell กับไอ้ไอ้ talk เมื่อกี้เขาเรียกว่า action action verb นะคะลองแต่งประโยคซิ present simple เอาไว้พูดเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำบ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น แล้วก็เป็นประโยคที่เป็นความเป็นจริงอาจทั้งเป็นจริงของในชีวิตปัจจุบันหรือจริงทางวิทยาศาสตร์ก็ได้ เช่นตอนนี้เธอเป็นนักเรียนดอนทอง เธอเรียนสายวิทย์นะคะเธอเป็นผู้หญิง เธอเป็นผู้ชาย เธออายุสิบแปดเนี่ยนะคะเธอเรียนภาษาอังกฤษอ่าสองคาบต่อสัปดาห์อะไรก็แล้วแต่นะ พูดถึงชีวิตประจำวันเนี่ยแหละค่ะ คุณกินขนมปังทุกมื้อไหมถ้าจะถามฝรั่งเห็นฝรั่งผมสีทองก็คิดว่าเขากินขนมปังทุกมื้อบางบางบางคาบ บางมื้อไม่ได้กินขนมปัง อันนี้ไหมไหมใช่ไหม you มีแน่นอน you eat ใช่ไหม eat โอเค ขนมปัง bread b r e bread อ่ะมี you มี eat มี bread เราไม่สามารถเอา eat ขึ้นหน้า you ได้ เราต้องหาช่วยด้วย มาช่วยแต่งประโยคคำถามหน่อย เอา you ใช้กับ do หรือ does อ่า ลองแต่งดูนะคะ อ่ะครูให้มา do does เลือกเอา มี bread มีอ่ามี eat นะคะ มี every day หรืออะไรกันแล้วแต่ไม่มีก็ได้ค่ะ ทุกมื้อไม่มีก็ได้แต่งประโยคคำถามซิอย่างน้อยมีสี่คำ ฉันทำเวรห้องอาทิตย์ละครั้งอ่ะฉัน I ละทำเวรก็คือทำความสะอาดใช้คำว่า clean My classroom once O N C E once a week ใช่ไหม a week แปลว่าสัปดาห์ พี่เราทำงานที่ Thai Aero พี่เรา my brother my sister พี่ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ work work เป็นยังไง at Thai Aero Company อ่ะแล้วแต่แต่งเอาเอง ปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดอยู่ไหน where เลยค่ะ where ประโยคคำถาม is เลยค่ะ จะเอาปั๊มเดียว where is the ปั๊มน้ำมัน gas station ที่ใกล้ที่สุดเอามานำหน้า the gas station where is the nearest gas station ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายค่ะ ฉันกินข้าวกลางวันที่โรงอาหารนี่ก็เป็นชีวิตประจำวันว่าเธอกินข้าวน้อยครั้งที่จะเอาข้าวมาหรือสั่งเซเว่น ฉันกินข้าวที่โรงอาหาร I มาละ eat มาละ lunch มาละ at มาละ canteen มาละอ้าวแต่งประโยคดูนะคะนักเรียนนะ เดี๋ยวเราเฉลยกันทีหลัง อันนี้เป็นประโยคที่เราอยากจะบอกฝรั่งว่าชีวิตประจำวันหรือประโยคที่เป็นความเป็นจริงในปัจจุบันเราใช้ present simple tense มี verb เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น ประโยคจะมี verb หลักอยู่หนึ่งตัวเท่านั้น ที่เหลือเป็นตัวช่วยในการแต่งประโยคคำถามคือ do กับ does เท่านั้นค่ะจบลงเท่านี้สำหรับกริยาสามช่องนะคะสวัสดี